ครับผมกราบสวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนาะสวัสดีพี่น้องสุภุทุกคนนะครับเมื่อนี้เขากะ มาพบ มาพอกันในเก่านะครับเนาะสำหรับแนวทาง ฮานอย ลาวพัฒนาลาวสตาร์วัน ศุกร์ วันที่ ยี่สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก่อนอื่นก็มาเริ่มกันที่ฮานอยก่อนเนาะนะครับผมลาวสตาร์ลาวพัฒนาเอาไว้ที่หลังนะครับก่อนอื่นก็เอาฮานอยก่อนนะครับผมเนาะ ฮานอยสี่นอยนะครับตอนเย็นนอยเฉพาะกิจนอยพิเศษนอยปกติ แล้วก็ฮานอย วี ไอ พี หกเม็ดงามๆนะครับผม สี่แปดเจ็ดห้าศูนย์แปดหกแปดสองเจ็ดสามสี่ สามตัวหกสี่แปดสามเจ็ดห้าศูนย์หกแปด รถวิ่ง หรือว่าเลขไหลนะครับอ่าหลักลูดสิบเก้าประตูบนล่างหรือว่าหลักวิ่งนะครับ นั่นก็คือแปดกับเจ็ดอ่าวันนี้คือเลขไหลนะครับเนาะเลขไหลก็คือแปดกับเจ็ดนะครับ เม็ดเดียวสี่แปดอ่า นะครับผมแน่นอน นะครับว่าเลขเม็ดเดียวนะครับขึ้นแต้มลงแต้มนะครับถ้าเอาสี่แปดเอาสี่เก้ากับสี่เจ็ด เข้าไปด้วยนะครับท่านที่งบน้อยก็เอาสี่เจ็ด สี่เก้าเข้าไปด้วยนะครับสี่เจ็ด สี่แปด สี่เก้าแบบนี้ สำหรับเม็ดเดียวนะครับท่านที่งบน้อยชอบเม็ดเดียวกันนิดนึงนะครับกันสี่เจ็ดกับสี่เก้า แล้วก็เม็ดเดียวสี่แปดนะครับ ส่วนหลักลูดเลขไหลอ่าแน่นอนนะครับว่าฮานอยมันก็ชอบไหลตามกันนะครับหลักมันจะชอบซ้ำกันมันมันก็คือมัน คือมันจะเป็นคือมันจะไหลตามกันเอาง่ายๆคือเลขไหลนะครับอ่าหลักลูดสิบเก้าประตูบนล่าง นะครับเนาะอ่าก็มีโอกาสได้สองเด้งสามเด้งแบบนี้นะครับผมสำหรับสายลูดวิ่งนะครับ ส่วนสายเจาะ สายเจาะก็เอาหกเม็ดนะครับ ไปกับบนล่าง สี่แปด แปดสี่ เจ็ดห้า ห้าเจ็ด ศูนย์แปด แปดศูนย์ หกแปด แปดหก สองเจ็ด เจ็ดสอง สามสี่ สี่สาม แบบนี้นะครับสำหรับท่านที่เป็นสายเจาะเนาะ ก็อย่าลืมกลับด้วยละกันนะครับผมฮานอยวันนี้นะครับ ส่วนรูดเฉพาะเจาะจงวันนี้ไม่มีนะครับวันนี้เอาเลขไหลเลยแล้วกันนะครับผมเนื่องจากสูตรกับสถิติมันย้อนแย้งกันนะครับก็เลยเลือกที่ใช้เลขไหลเลยวันนี้เนาะ นะครับผมวันไหนมันใช้ได้เราก็จะใช้นะครับวันไหนที่ออโก้มองว่ามันใช้ไม่ได้ออโก้จะไม่ฝืนใช้สำหรับรูดเฉพาะเจาะจงนะครับออโก้จะมองภาพรวมก่อนเนาะนะครับผมเพราะว่า หลักลูกวิ่ง เฉพาะเจาะจงมันสวนทางกันนะครับก็เลยเลือกที่จะไม่ใช่เลยเนาะนะครับผมแบบนี้แหละนะครับ สไตล์ออโก้นี่สไตล์อินดี้นะครับว่ากันว่าถ้ามันทำไม่ได้ก็ไม่ทำ นะครับทำอะไรที่ฝืนตัวเองก็ไม่ทำอ่าสไตล์ออโก้เป็นแบบนี้นะครับเนาะต่อไปจะเป็น พระรองของรายการนะครับพระรองอ่าอันนี้พระหลักนะครับฮานอยนี่คือพระหลักเพราะว่าออโก้ทำคลิปทุกวันนะครับส่วนพระรองก็คือ ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์วิ่งเด่นหกรองเก้า หกสี่หกห้าหกเจ็ดเก้าสี่เก้าห้าเก้าหกสามตัวสี่หกห้าสี่เก้าห้าสี่เก้าหกนะครับ ตัวนี้ก็ออกประมาณบ่ายสามโมงสี่สิบห้านะครับลาวสตาร์ก็ ตัวนี้ก็เน้นรูดสิบเก้าประตูบนล่างเอานะครับจะรูดก็ได้จะวิ่งก็ได้นะครับเนาะก็เน้นเน้นรูดเอาแล้วกันนะครับสำหรับลาวสตาร์ของออโก้อ่านะครับผมตัวนี้ก็ ประมาณนี้สำหรับลาวสตาร์นะครับเด่นหกรองเก้าสำหรับลาวรูดเนาะนะครับผม ตัวนี้จะจะปล่อยแค่ในในกลุ่มไลน์นะครับทุกวันแต่ข้างนอกกลุ่มไลน์ก็จะมีแค่สามวันก็คือจันทร์พุธศุกร์นะครับแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มไลน์ก็จะมีแนวทางตัวนี้คือทุกวันเนาะสำหรับลาวสตาร์นะครับกลุ่มไลน์ออโก้คือมีทุกหวยทุกหุ้นก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับผมอ่า นะครับเมื่อเช้านี้ก็เด้งลาวเอ็กต้าสามบนสามล่างเด้งนี่คืออีเช้า วี ไอ พี ศูนย์บนศูนย์ล่างเห็นไหมครับอ่าใครที่เป็นสายรุ่นนี่คือสองเด้งสองเด้งนะครับ ต่อไปจะเป็นพระเอกของรายการ ลาวพัฒนานะครับลาวพัฒนาวิ่งเด่นเก้ารองหก หนึ่งเก้าห้าเก้าเก้าแปดหกหนึ่งห้าหกแปดหก สามตัวห้าหนึ่งเก้าแปดห้าเก้าเก้าแปดหก นะครับผมไม่เดียวหนึ่งเก้านะครับ แน่นอนนะครับว่าสามตัวของลาวพัฒนานะครับไม่ต้องจับสวย นะครับผมจับแบบนี้แหละนะครับจับแปลกๆมันก็จะมีโอกาสปังกว่าจับสวยๆนะครับอ่า นะครับผมเพราะว่าลาวพัฒนานี่สามตัวมันจะออกแปลกๆนะครับ ส่วนหลักรูดวิ่งวันนี้ก็จะเป็นเก้ากับหกอ่าเดี๋ยวออโก้จะอธิบายให้ฟังทำไมถึงเป็นเก้ากับหกนะครับ เลขเก้าอ่านะครับผมเลขเก้าติดลาวเอ็กต้า ติดลาวสตาร์นะครับเลขเก้าบ้าวันศุกร์แล้วมันก็หลบมันยังไม่มาเลยสำหรับอาทิตย์นี้นะครับส่วนเลขหกติดลาวสตาร์ นะครับอ่าติดลาวสตาร์ แล้วก็ยังไม่มานานแล้วนั่นก็มีโอกาสที่มันจะเป็นเก้ากับหกสูงมากอันนี้คือทฤษฎีหลักการแนวทางของออโก้นะครับแน่นอนสไตล์ออโก้ทำหวยไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนนะครับอ่า สไตล์ทำหวยของของคนเรามันมันไม่เหมือนกันนะครับสไตล์ออโก้ทำแบบนี้นะครับออโก้เนี่ยดู แนวทางปัจจัยหลายอย่างนะครับออโก้ไม่มีสูตรตายตัว นะครับ คือเราดู เหตุผลหลายอย่างนะครับเพราะว่าเลขเก้ามันหลบวันอาทิตย์นี้ยังไม่มาเลขหกมันหลบอาทิตย์นี้ยังไม่มาเลขเก้าติดเอ็กต้าเลขหกติดลาวสตาร์เลขเก้าติดลาวสตาร์นะครับ แล้วเลขเก้ามันก็ยังไม่มาแล้วเลขเก้ามันก็บ้าวันศุกร์เลขวันเลขหกมันก็ยังไม่มาเลยเห็นไหมครับ แล้วมันเลขหกเนี่ยมันหายไปนานแล้วนะครับถ้ามันเสียบมันก็ต้องเสียบวันนี้แหละนะครับไม่ว่าจะเป็นเก้าหรือหกอ่า ออโก้เลยมองว่าเก้ากับหกวันนี้คือมีโอกาสมาสูงมากนะครับอ่า ออโก้ค่อนข้างชอบเก้ากับหกนะครับเด่นเก้ารองหกสำหรับหลักลูดสิบเก้าประตูบนล่างนะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปด เก้า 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 ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า สี่ เก้า ห้าจนถึงเก้า เก้านะครับศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สองแบบนี้นะครับแล้วไล่มันจนถึงเก้า เก้าอันนี้คือหลักลูดนะครับลูดสิบเก้าประตูบนล่างอ่าท่านที่เป็นสายลูดก็ไม่ไม่งงเนาะ นะครับท่านที่เป็นสายลูดก็หวังว่าจะไม่งงกันนะครับผมอ่า นะครับก็คือถ้ามาเก้าอยู่ตำแหน่งไหนเราก็กินนะครับว่ากันแบบนั้นหรือว่าหก นะครับลูดสองตัวก็มีโอกาสได้สองเด้งสามเด้งนะครับอ่าจะมาหลักไหนก็กินจะมาสิบบนสิบล่างหน่วยหน่วยบนหน่วยล่างก็กินเหมือนเดิมนะครับถ้าลูดสิบเก้าประตูบนล่างเนาะนะครับผมอ่า นะครับท่านนี้ท่านที่ยังงงว่าออโก้ลูดคืออะไร นะครับลูดก็คือไล่ไปตั้งแต่ศูนย์ถึงเก้า อย่างเช่นหกอ่ะศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก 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 เจ็ด หก แปด หก เก้า หกแบบนี้นะครับอ่า แล้วก็กลับหก ศูนย์ หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้าจนถึงหก เก้านะครับเนาะไม่งงเนาะนะครับผมนี่คือหลักลูดถ้ามันอยู่ตำแหน่งไหนเราก็กินเหมือนเดิมนะครับจะอยู่หน่วยบนหน่วยล่าง สิบบนสิบล่างไม่ใช่ปัญหานะครับยังไงเราก็ถูกเพราะว่าเราลูดสิบเก้าประตูล่างเห็นไหมครับอ่าอันนี้คือหลักการ นะครับเนาะคือหลักลูดนะครับมันมีโอกาสได้สองเด้งสามเด้งนะครับ ส่วนสายเจาะมันก็จะเป็นหนึ่ง เก้า ห้า เก้า เก้า แปด หก หนึ่ง ห้า หก แปด หก วันนี้ออโก้ขอมองเลขหลบ นะครับเลขหนึ่งนี่มันหลบนะครับสัปดาห์นี้ยังไม่มานะครับเลขห้าหลบสัปดาห์นี้ยังไม่มาเลขแปดหลบสัปดาห์นี้ยังมาออโก้มองออโก้มองภาพรวมคือเลขหลบ จากลาวพัฒนา นะครับ วันนี้ถ้าไม่เบิ้ลนะครับออโก้มองว่ายังไงก็ต้องเจาะเข้านะครับอ่า ออโก้มองเลยวันนี้ว่า ถ้าไม่เบิ้ลยังไงมันก็เจาะเข้านะครับอ่า สำหรับสายเจาะนะครับแต่ถ้าพี่น้องอยากปลอดภัยหน่อยอ่าอยากกินอยากกินว่ากันว่าอยากกินอยากปังก็รูดเอานะครับ แต่ถ้างบน้อยก็เจาะเอาก็ได้นะครับเนาะอยู่อยู่ที่ดวงเราแหละนะครับว่าเราจะเจาะจะรูดหรือว่าเราชอบแบบไหนชอบรูดชอบเจาะก็เลือกเอานะครับเนาะอ่าคนเรามันชอบไม่เหมือนกันนะครับบางท่านก็ชอบรูดบางท่านก็ชอบวิ่งบางท่านก็ชอบเจาะบางท่านก็ชอบสามเม็ดบางท่านก็ชอบหกเม็ดบางท่านก็ชอบเม็ดเดียวนะครับเนาะอ่ามันมันสไตล์คนเรามันมันไม่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับลาวพัฒนานะครับวันนี้ออโก้ขอมองเลขหลบ นะครับผมเม็ดเดียวหนึ่งเก้านะครับ หนึ่งเก้าเก้าหนึ่งอ่า นะครับเนาะพี่น้อง ส่วนเม็ดวินมันจะเป็นหนึ่งห้าหกแปดเก้านะครับ ออโก้มองวันนี้คือหนึ่งห้าหกแปดเก้ามองตรงไหนมองตรงที่มันหลบนะครับเพราะว่าเลขหนึ่งเลขห้าเลขหกเลขแปดเลขเก้ามันก็เป็นห้าตัวแล้วมันก็เป็นสิบเม็ดพอดีสำหรับเม็ดวินนะครับหนึ่งห้าเม็ดวิน สิบเม็ดไปกับยี่สิบเม็ดนะครับเม็ดวินหนึ่งห้าหกแปดเก้าจับกันหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งแปดหนึ่งเก้า ห้าหกห้าแปดห้าเก้าหกแปดหกเก้าแปดเก้าแบบนี้นะครับผมไปกับบนล่าง นะครับเม็ดวินหนึ่งห้าหกแปดเก้าจับกันนะครับเนาะอ่านี่คือเม็ดวินนะครับพี่น้องจะไปวินก็ได้จะไปเจาะก็ได้ไปลูดก็ได้ได้หมด นะครับเนาะสำหรับลาวพัฒนานะครับ ออโก้ก็ค่อนข้างชอบหนึ่งเก้านี้เป็นการส่วนตัวนะครับออโก้เนี่ยจะมีเม็ดเดียวตลอดไม่ว่าจะเป็นนอยลาวนะครับ ส่วนพี่น้องที่อยากได้หวยหุ้นนะครับ พี่น้องที่อยากได้หวยหุ้นก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับผมอ่านะครับ พี่น้องที่อยากได้หวยหุ้นอยากปังเลขหุ้นก็ไปเอาในกลุ่มไลน์นะครับเมื่อเช้านี้ลาวเอ็กต้าออโกก็สามบนสามล่าง นี่คือเช้า วี ไอ พี ก็ศูนย์บนศูนย์ล่างเห็นไหมครับมันก็เจาะเข้าบนเจ้าลูดบนลูดบนลูดล่างเห็นไหมครับกินสองเด้งสองเด้งอันนี้คือสายลูดนะครับ ต้องบอกว่าสายรูดรวยนะครับอ่าสำหรับ หลักของออโก้นี่คือหลักหนึ่งหนึ่งตัวนี่คือโอเคนะครับค่อนข้างปังต้องบอกแบบนั้นนะครับเนาะ ส่วนท่านไหนที่เป็นสายหุ้นก็นั่นแหละนะครับไปเอาในกลุ่มไลน์มันก็จะมีสามสิบตัวต่อวันนะครับลาวเอ็กต้า จนถึงนอยพัฒนานะครับ ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ สามสิบตัวต่อวันสำหรับเลขหุ้นนะครับ ไม่รวมฮานอยก็ถ้ารวมฮานอยก็จะเป็นสามสิบสามสิบสี่ตัวนะครับแต่ถ้ารวมลาวพัฒนาก็จะเป็นสามสิบห้าตัวเนาะ นะครับผมส่วนรอบดึกจะเป็นแนวทางของเจ๊ตู่พารวยนะครับ ของออโก้จะมีแค่เช้าถึงเย็นนะครับตั้งแต่ ตั้งแต่แปดโมงครึ่ง ลาวเอ็กต้าจนถึงฮานอยพัฒนาทุ่มครึ่งนะครับส่วนเวลาสองทุ่มจะเป็นแนวทางของเจ๊ตู่เนาะสำหรับลาวสามัคคีจนถึงดาวโจรนะครับ แนวทางออโก้จะเป็นช่วงเช้าถึงเย็นของเจ๊ตู่จะเป็นรอบดึกรอบค่ำถึงดึกนะครับอ่าก็ตามนี้เนาะนะครับผมสำหรับแนวทางของหุ้นนะครับ เข้ากลุ่มไลน์ฟรีนะครับออโก้ดึงพี่น้องเข้ากลุ่มนี่ไม่มีคิดเงินนะครับดึงเข้าด้วยใจล้วนๆนะครับผมอ่านะครับแนวทางก็ดูฟรีนะครับอ่า นะครับผม ไอ ดี ไลน์ก็ เอ ดี ไอ สองห้าสามแปด นะครับเบอร์ไลน์ก็ ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง สาม แปด หรือว่าพี่น้องจะสแกน คิว อาร์ Code ได้หมดนะครับอ่า พี่น้องสามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้หมดนะครับเนาะสำหรับอ่า กลุ่มไลน์เข้าฟรีนะครับเข้าไปแล้วก็ปิดการแจ้งเตือนเอานะครับผมมันจะไม่ได้มันจะได้ไม่โดนรบกวนนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับแนวทางในในกลุ่มไลน์นะครับของหุ้นเนาะแอดมาได้เลยนะครับผมเดี๋ยวก็ดึงเข้านะครับเข้าฟรี A เล็ก D เล็ก I เล็กสองห้าสามแปด ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง สาม แปดนะครับอย่าโทรเบอร์นะครับอ่าอย่าโทรนะครับเนาะให้แอดให้แอดแค่เบอร์ไลน์นะครับอย่าโทรมาเบอร์ไลน์นะครับเนาะอ่าหรือว่าอย่าโทรเบอร์นะครับแอดมาก็พอนะครับแอดเบอร์ก็พอเนาะนะครับผมอย่าโทรแล้วกันนะครับออกโก้ไม่ไม่รับเบอร์แปลกนะ นะครับผมมีอะไรก็ทักมาทางไลน์แล้วกันนะครับถ้าอยากเข้ากลุ่มไลน์ก็ตามนั้นเลยเนาะนะครับผม ออโก้ก็ไม่ค่อยชอบวุ่นวายเท่าไหร่นะครับพี่น้องสามารถ เข้าไปดูแนวทางได้นะครับบอกว่าออโก้ขอเข้ากลุ่มหน่อยเดี๋ยวออโก้ดึงเข้ากลุ่มไลน์นะครับผม ก็พี่น้องก็ไปดูในกลุ่มไลน์เอาสำหรับแนวทางนะครับ ส่วน ไอ ดี ก็ตามนี้แหละนะครับเนาะสำหรับนอยวันนี้ก็มี ก็มีประมาณนี้ลาวสตาร์นอย ลาวพัฒนาก็ให้ไปหมดแล้วนะครับผมวันนี้ก็ ขอให้พี่น้องทุกคนโชคดีมีชัยทุกท่านนะครับ คำพูดไหนที่ไม่ถูกใจพี่น้องออกโกก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้นะครับผมก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด ติดตามให้ออโก้ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเพจ Facebook ออโก้นะครับผมหรือว่าออโก้วางเลขเด็ดหรือว่าเพจ Facebook หรือว่าช่อง YouTube ออโก้นะครับเนาะ ก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้ออโก้ด้วยละกันนะครับผม สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับอ่า ก็ขอให้โชคดีไม่ใช่เนาะนะครับผมออโก้สไตล์แหละนะครับอาจจะไม่ชัดบ้างรัวบ้างโม้บ้างคุยบ้างก็แล้วแต่นะครับพูดเอาฮาบ้างเอามีมบ้างก็แล้วแต่นะครับผมแต่แนวทางไม่เคยทำเล่นนะครับแนวทางนี่คือเอาจริงตลอดนะครับ ว่ากันว่าออโก้นี่คือสาย entertain นะครับผม ส่วน ลาวพัฒนาแม่ตะเคียนคาเฟ่วันนี้คงคงไม่ได้ไปนะครับ เดี๋ยววันจันทร์นะครับผมออโก้จะเอามาฝากนะครับเดี๋ยวออโก้ไปขอให้สำหรับลาวพัฒนาเนาะวันวันวันจันทร์ของแม่ตะเคียนคาเฟ่นะครับ วันจันทร์อาจวันจันทร์อาจจะไปนะครับอ่ายังไม่รับปากว่าจะไปไหมแต่ว่ามองว่าอาจจะไปนะครับอ่าก็คือคือวันจันทร์นะครับผม สลับหวยลาวแม่ตะเคียนคาเฟ่นะครับเนาะสำหรับเลขธูปนะครับ ของงวดที่แล้วของเรามันก็แตก วันก่อนมันก็แตกเจ็ดสามเนาะตัดเล่นมันสามแปดเจ็ดตัดเล่นเจ็ดสาม สามเจ็ดใช่ไหมครับอ่า เดี๋ยววันจันทร์ออโก้ก็อาจจะไปแหละนะครับอ่าเดี๋ยวรอรอรอดูสปอนเซอร์ก่อนนะครับอ่ารอดูค่าน้ำมันก่อนเนาะนะครับผม รอดูน้ำมันก่อนนะครับ เดี๋ยวยังไงออโก้ จะถ้าได้ไปออโก้จะนำมาฝากนะครับอ่าก็มันอยู่ไกลนะครับผมมันก็ห่างบ้านออโก้ประมาณสามสิบโลเลยนะครับมันก็อยู่ในเมืองร้อยเอ็ดนะครับอ่า ออโก้ก็อยู่ข้างนอกนอกนอกอำเภอนอกอำเภอร้อยเอ็ดนะครับเราไม่ได้อยู่ในในตัวเมืองเนาะนะครับมันไกลนะครับผมหาค่าน้ำมันก่อนนะครับอ่านะครับผมยังไงก็ค่อยว่ากันเนาะสำหรับลาวพัฒนาของอ่าแม่ตะเคียนคาเฟ่นะครับ ส่วนอ่า ไอ ดี ไลน์ก็ตามนี้แหละนะครับเนาะอ่าวันนี้ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับ ก็ ขอให้ปังขอให้เฮงเนาะนะครับผมพี่น้องท่านไหนที่เข้ามาดูจัดไม่จัดก็ไม่เป็นไรนะครับอ่ามันอยู่ที่พี่น้องเนาะนะครับผมชอบก็จัดขัดก็ผ่านแล้วก็มองข้ามมันไปได้เลยนะครับอ่าไม่ว่ากันนะครับผม ขอแค่พี่น้องเข้ามาดูก็ขอบคุณมากๆแล้วนะครับ ออโก้ก็ไม่มีอะไรจะให้หรอกนะครับนอกจากแนวทางปังๆนี่แหละเนาะนะครับผมขอให้โชคดี มีชัยทุกท่านละกันนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ออโก้ด้วยนะครับเนาะทางเพจ Facebook เพจอจุดโก้อ่าช่อง YouTube อจุดโก้หรือว่า YouTube อจุดโก้วางเลขเด็ดนะครับเนาะอ่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยละกันนะครับเราจะปังไว้ทุกวันเนาะนะครับผมวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับแล้วเจอกันใหม่ในกลุ่มไลน์หรือว่าทางพรุ่งนี้นะครับทางวิดีโอเนาะวันนี้ก็มีประมาณนี้แหละนะครับผมไปแล้วครับผมสวัสดีครับ